All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
กอดต้นตะเคียนตอนไหน
ห้ามนำรถ
ถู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 
ตัวใดตัวใด
ถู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 
ถูต้นตะเคียน
ถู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 
ไหนเบิ่งเอาตัวใด
ถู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 
ต้นตะเคียนมาขอเลขมาถูต้นตะเคียนศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมจัดในช่อง Pjan TV นะครับวันนี้ผมมาบุกโรงงานของยายไฝสินค้านำเข้ามือสองถือคัก
มือสองนำเข้ายายไฝถูกคักคักเด้อค่ะเด้อ
ถือคักถือเนี่ย
เสื้อยีนมือสองคุณภาพดี
เดี๋ยววันนี้จะเข้าไปดูสินค้าราคาถูกนะครับของยายไฝถือคักถือแน่เด้อวันนี้พาพี่น้องมาเยี่ยมชมโกดังสินค้ามือสองนำเข้านะครับค่าราคาถูก เดี๋ยวท่านผู้ชมเบิ่งไปพร้อมๆกันนะครับถือคักถือแน่ ลูกค้าติดตามเพจเท่าไรก็เป็นเป็นแสนที่ผู้ลูกค้าไอ้ผู้ติดตามอ่ะฮะ
เกือบแสนแปดหมื่นกว่าคน
เกือบแสนแปดหมื่นกว่าคนถือไหมนะ
เอาถือไม้ ต้องใช้ไม้ด้วยเหรอ
ก็เลยมาบุกโรงงานมาโกดังสินค้ามือสองของยายไฝถือคักถือแน่
โอ้ยบ่เกี่ยวเด้ อมาเคยเจอผู้สาวเจ้า
สนใจก็เข้าไปทักในเพจได้เลยครับ
มือสองนำเข้า
มือสองนำเข้า
ยายไฝถูกคักคักเด้อค่ะเด้อสวัสดีใครรักหาสวัสดีทุกท่านจ้า
ยายไฝถือคักๆเด้อครับ นี่ครับ
เขาไม่เปิดเพลงเขาจะถ่ายลง YouTube เขาไม่อยากให้เปิดเพลงมันจะโดนลิขสิทธิ์ใครรัก
อันนี้คือ สินค้าจะส่ง มือนี้หรือมืออื่นสินค้าส่งมือนี้บ่
ชุดยายมีใครอยากได้ไหมชุดนี้นะใครรักยกทีไรไม่มีใคร เอฟ ชุดยายแบรนด์ทอมมี่เด้อชุดยายเด้อรอบอกสามสีถ้าใครอยากได้จะส่งให้วันนี้ส่งฟรี <laughs> แจกฟรีเฮ้ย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 
ผีบ้า <laughs> ยายไฝผีบ้า <laughs> ถือคักถือแน่
คนมีความสุขก็เรียกว่าผีบ้าได้ไงวะ <laughs> เขาบอกว่ายายไฝผีบ้า เออพ่อยายบอกว่าถ้าคนไม่บ้าทำไม่ได้
จักเต็มบ่เต็มเฮ้อเกินร้อยวะจัก
<laughs> พ่อยายบอกว่าถ้าคนไม่บ้าทำอย่างยายไม่ได้ไงแล้วกะพ่อยายนี่ว่ายายตลอดเลยว่าคนบ้า
ถือคักถือแน่ เข้าไปทักในเพจได้เลยครับ
บ่เกี่ยวเด้อบ่เคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อน
สินค้านำเข้ามือสอง ถูกๆครับ
เราเรื่องอ่อน มีเรื่อง เด้อครับเดี๋ยวยายจะสุ่มให้เลยทักหลังไมค์เด้อชุดที่ยายใส่เด้อ ชุดนี้นะเชื่อไหมว่าชุดที่ยายใส่เป็นงานแบรนด์ทอมมี่นะใครละขาผ้านิ่มเด้งอย่างสวยแต่แต่ยายยกไม่มีใคร เอฟ ใครละขาเนี่ย
เดี๋ยวพาไปเบิ่งยายไฝผีบ้าขายของ
<laughs> เขาบอกว่า เขาบอกว่ามาดูยายไฝผีบ้าเขาบอก <laughs> พ่อยายนี่โคตรแอนตี้ยายเลยนะใครแล้วกะว่ายายเป็นคนบ้าเลยยายมาทำออกสังคมออกสื่อโลกโซเชียลแบบเนี้ย
ที่ไลฟ์ออกไปกล้องตัวนี้เหรอ นี่เหรอ
ใช่
นี่ละบังขึ้นไล่สดอ่ะ
พ่อยายบอกว่ายายอะบ้าตั้งแต่ยายฝึกเป็นแม่ค้าออนไลน์ใหม่ๆแล้วคนธรรมดาเขาไม่เป็นแบบนี้หรอกพ่อยายบอก
บ้าก็สร้างบ้าได้เงินนี่ เอาโลด
ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ ชุดที่ยายใส่ยายจะส่งวันนี้นะใครละค่ะแจกฟรีส่งฟรีเลยชุดที่ยายใส่เด้องานแบรนด์ทอมมี่นะนิ่มเด้งยกแล้วไม่มีใคร เอฟ ยกแล้วไม่มีใคร เอฟ ใครอยากได้บ้างเป็นนิ่มเด้งที่ยายใส่จะส่งต่อทำบุญกลับมาแล้วสาธุ <laughs> เอาเอายาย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 ปักหมุดเลยเด้อยายสุ่มปักหมุดเด้อให้คนที่พิมพ์ว่าอยากได้พิมพ์คำว่าอยากได้ขึ้นมาแล้วยายจะสุ่มปักหมุดใครรัก
ครับ
นิ่มเด้งเด้อ
อ่ะ
แม่ห้างมหาเสน่ห์ เฮ้ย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 ยายไฝผีบ้ายายไฝผีบ้า ยายไฝผีบ้ายายไฝผีบ้ายายไฝผีบ้า ฝากกดไลค์กดติดตามเพจยายไฝผีบ้าหน่อยนะใครละกะฝากกดไลค์กดติดตามเพจยายไฝผีบ้าหน่อยค่ะ
มีช่อง YouTube เพิ่งเปิดใหม่เดี๋ยว
นะใครละกะ
ช่อง YouTube เดี๋ยวช่อง YouTube กับช่องยายไฝกันมัน นะ
อ่ะ
ช่องซื้อช่อง YouTube อ่ะ
Let's go let's go let's go
มื่อนี้ผมมาบุกโรงงานโกดัง
นี่ของขวัญของขวัญ
สินค้านำเข้ามือสองของยายไฝ
กระเช้าของขวัญ คนรีดผ้าคนรีดผ้าเอาไหมยายกินจะหมดแล้วเอาพ่อสม
มี กำลังแพ็คของ แพ็ค
อะ
ที่ลูกค้าสั่งครับ
ว่ายไฟใครพิมพ์อยากได้บ้างยายฝากปักหมุดแล้วเด้อคุณอะไรนี่คุณอะไรนี่คุณจวีวันคุณจวีวันได้คุณจวีวันได้ capture ก่อนคุณจวีวันได้คุณจวีวันยาย cap ไว้ก่อนเด้อคุณจวีวันทักหลังไมค์เลยเด้อแจกฟรีส่งฟรี
เสื้อลายนี่คือมัดไว้ข้าเจ้าจองมาและบ่เนี่ยนี่ไหม
ชุดนี้รหัสไม่ออกมาเหรอใครเทใครบังอาจเทอันนี้
เข้าเบิดละบ่นั่น ฮะ
ดูรหัสใครบังอาจเทรอเรือหกเก้าสอง
อ่าเอามีแต่ลายๆ
เอาปิ้นออกมารหัสนี้นะใครละขาสิบสิบหกตัวเด้อใครเทยายจะให้ตอนนี้เลยแจกฟรีส่งฟรีสิบหกตัวสิบหกตัวเดี๋ยว
แจกฟรีสิเนี่ย
เออสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกตัวแจกฟรีส่งฟรีสิบหกตัวออกมาไหม
จักโตแน่วางสัน
รอเรือหกเก้าสองเอามีเจ้าของมีเจ้าของมีเจ้าของ
เขาเอาไปแล้ว
มีเจ้าของ มีเจ้าของมีเจ้าของ
อย่ามาซ่าคนบ้าเด้อพี่น้องเลย
อย่ามาสาคนบ้าอย่ามาสาคนบ้า
<laughs>
ตั้งแต่เฮาเลยเฮ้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 ย
ยายไฝสินค้านำเข้าถือคักถือแน่
เอาชุดนี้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 
เออ
ใหญ่ ไปบ่ได้ เออฮือยันรถบ่มีชุดต่อไปชุดต่อไปแจกฟรีส่งฟรีชุดต่อไปรอบอกอยู่ที่สามสี่สามหกสะโพก free size สุ่มปักหมุด ชุดดีชุดดีเฮ้ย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 แจกฟรีส่งฟรีมือสองนำเข้าฝากกดติดตามหน่อยจ้าเฟซยายไฝผีบ้าใครแล้วกะ
ยาก
ฝากกดติดตามหน่อยจ้า
หายากเด้อพี่น้องผู้ใดสิเลียนแบบได้อันบางร้อยนี่เฮ็ดนำบ่ได้แต่แต่ต้องเกินร้อยยี่สิบค่อยสิเฮ็ดได้
แจกฟรีส่งฟรีสุ่มปักหมุดอยากได้พิมพ์ก็ว่าอยากได้มาพิมพ์คำว่าอยากได้มาชุดนี้รอบอกสามสี่สามหกนิ่มเด้งส่งฟรีวันนี้เลยพิมพ์มาย้ายสิปักหมุดบ่มีผู้ใดอยากได้เลยติวะ
ผู้ใด
คุณยังน้องเก๋ได้น้องเก๋ได้
ใครใคร
น้องเก๋ได้ชุดที่ยายเด้อ capture เด้อน้องเก๋น้องเก๋น้องเก๋ได้น้องเก๋ยาย
ฮะ
capture แล้วเด้อน้องเก๋คนที่สองเด้อน้องเก๋น้องเก๋ทักหลังไม้ทักหลังไม้แอดมิน ฮะ คิดว่าเทถ้าเขาเทยายจะแจกตอนนี้เลยมีบินออกมาอยู่บินออกมาอยู่ นี่ไงแล้วแก เนี่ยบินออกมาอยู่มีเจ้าของถ้าเขาเทคือยายให้ตอนนี้แหละบินออกมาอยู่มีเจ้าของอยู่
ใช้รถมาเจ้ารถเหรอ
มีเจ้าของอยู่มีเจ้าของอยู่เอามีเจ้าของอยู่เอาเอาบินไปตัวนี้ของคุณจรีวันอันนี้ของน้องเก๋นะอันนี้ของน้องเก๋ทักหลังไม้ด้วยเด้อทักหลังไม้เด้อ
มาเบิ่งรถ
ตัวต่อไปหาตัวใหญ่ๆไม่ค่อยมีวะมีแต่ตัวเล็กๆอุ้มเนตา
หารถไปใส่มัน จอดอยู่ซื่อ
มันเหลือแต่ตัวน้อยๆไหมทุกคนจ๋ามันเหลือแต่ตัวใหญ่มันตัวใหญ่บ่ค่อยเหลือ so what the go พี่โมโม capture ทักหลังไม้แจกฟรีส่งฟรียายส่งให้วันนี้นะใครละค่ะทักหลังไม้ขอชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรที่ชัดเจน อันนี้ชื่ออะไร
ถ้าเบื้องเบื้องหลังยายไฝที่ว่า
<laughs> เขาว่ามาดูเบื้องหลังยายไฝไปว่าอันนี้น้องเก๋นะน้องเก๋นะ หาอีก เอานี้ไหมเอานี้ไหม รอบอกสี่สิบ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  <laughs> ใครอยากได้ แจกฟรีส่งฟรีแจกฟรีส่งฟรีใครอยากได้รอบอกสี่สิบใครรักรอบอกสี่สิบน้องสาวยายคนหนึ่งใครรักอ่ะที่ต่อจากยายใครรักอ่ะหลายคนที่ว่ายายทำตัวไม่เหมาะสมใครรักอ่ะ
พ่อหยัง
<laughs> เขาว่ายายบ้าใครรักอ่ะ
รถน่ะมันเขาจอดไว้นานที่นี่หนูกัดสายไฟมูลเบิดแล้ว
หมดหมดแล้ว <laughs> ไม่ห่างไม่ห่างไม่ห่าง
เดี๋ยวเอาถือกล่องไปเบิ่งรถไป
เสียผู้สาวมือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
จากแมนหรือบ่แมน ตัวกันดอก
อีหยังตัวเรื่องหยังตัวเรื่องหยัง ตัวเรื่องหยัง
ของแท้มันวะ
อีหยังของแท้นี่แหละของแท้ น่ารักพิมพ์ก็ว่าอยากได้มา
โอเคครับเดี๋ยวไปเบิ่งรถก่อน
คนนี้ได้เด้อนี่ใครวะ วาสนา โอ้ยมันเปิดเตีย
อ่าปิดเสียงก่อนคุยเรื่องรถก่อนมันจะพาสิกลับบ้านแล้ว
คุยเรื่องรถ
อ่า
รถก็คือเอาไปเลย
เอาไปเลยให้จักบาทเอาจักบาท
เอาไปเลยเอามาให้ย้ำใดจักบาทเอาเอามาสิให้จักบาท รถจอดทิ้งไว้ไม่ได้ใช้เอาไปเลย
มันจักจักมันสิติดว่าหนูกัดสายมุนหมดเหรอ
จอดไว้กับปลูกสะระแหน่เอาไปเลยเอาไปขนมันขนนี่ยังเอาไปเลยเอาไปใส่เลยเอาไปใส่เลยจอดไว้กับปลูกสะระแหน่น้องวาสนาใครละกะน้องวาสนา